สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เพลงชื่อว่าเพลงเต้นนะคะ ค่ะ เพลงก็บอกอยู่แล้วว่าเต้นนะคะ วันนี้คุณครูก็เลยจะมาชวนเด็กๆ มาเต้นไปด้วยกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปร่วมทำท่าทางประกอบเพลงเต้นกันด้วยกันนะคะ <laughs> ไปเลยค่ะ
ชอบเต้นเป็นจังหวะลีลา เมื่อเพลงมาฉันก็เต้นทันที สายเอวไปซ้ายทีขวาทีตามจังหวะดนตรีที่ร้องบรรเลง ฉันชอบเต้นเป็นจังหวะลีลา เมื่อเพลงมาฉันก็เต้นทันที สายเอวไปซ้ายทีขวาทีตามจังหวะดนตรีที่ร้องบรรเลง ใส่เอวกันไหม เรามาโยกตามกัน ปรบมือพร้อมกัน ให้ตรงจังหวะ ทำชีวิตให้มันสนุก ให้ลืมความทุกข์แล้วมาเต้นกัน ทำชีวิตให้มันสุขสันต์มาเต้นด้วยกันมาออกลีลา มามาฉันมาฉันมาแต่ลุงหรือสามชาเราก็เต้นกันได้ ฉันชอบเต้นเป็นจังหวะลีลา เมื่อเพลงมาฉันก็เต้นทันที สายเอวไปซ้ายทีขวาทีตามจังหวะดนตรีที่ร้องบรรเลง ใส่เอวกันไหม เรามาโยกตามกัน ปรบมือพร้อมกัน ให้ตรงจังหวะ ทำชีวิตให้มันสนุก ให้ลืมความทุกข์แล้วมาเต้นกัน ทำชีวิตให้มันสุขสันต์มาเต้นด้วยกันมาออกลีลา มามาฉันมา ฉันมาแต่ลุงหรือสามชาเราก็เต้นกันได้ ฉันชอบเต้นเป็นจังหวะลีลา เมื่อเพลงมาฉันก็เต้น